สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาถเมืองนนท์ ชาแนล นะคะ ตอนนี้นาถก็อยู่ที่ศาลหลักเมืองนะคะศาลหลักเมืองของกรุงเทพมหานครนะคะ นาถก็กำลังนะคะจะ ซื้อนะคะ ซื้อเนี่ยค่ะ เป็นเครื่องไหว้นะคะ เป็นเครื่องสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ เจ้าพ่อหลักเมืองของ กรุงเทพมหานครนะคะ ก็คือเป็นของประจำประเทศไทยเนาะ เดี๋ยวนาถจะพาทุกท่านนะคะ ไป กราบนมัสการนะคะศาลหลักเมืองนะคะ ซึ่งเป็นที่สักการะนะคะของ คนไทยนะคะ ของชาวไทยเนาะทั้งหมดเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไป สักการะกันค่ะ ขอพรนะคะ วันนี้นาถไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาค่ะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าไม้กันสั่นเนาะถือด้วยไม้กันสั่นค่ะ เนื่องจากว่า เราออกมานอกสถานที่แบบนี้น่านไม่สะดวกที่จะพกขาตั้งกล้องนะคะ เดี๋ยวน่าจะ พานะคะ พาทุกท่านนะคะ ไปกราบสักการะนะคะ เดี๋ยวน่าจะกลับกล้องนะคะ กลับกล้อง โอเค ได้สุดแค่นี้นะคะ เดี๋ยวน่าจะ ขอพรนะคะ ก็จะท่องนะคะ เป็นท่องคำสวดนะคะคำสวดเนี่ยค่ะจะมีคำสวดค่ะคำสวดมนต์ตรงนี้ โอเค งั้นเราก็ไปตั้งจิตอธิษฐานกันนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานกับนาถนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีเลนะนิพพุติเทวานังพระหลักโมเทวานังพุทธังเทวานังที เทตังปริสัปปายะสังคมัง สุพยัญชนะสัมปันนังโภชนามะสาลินังอุทะกังยังตังวรังเตปิตุเห อนุรักขันตุอโร พเยนะสุเขนะจะข้าพเจ้าปิยนาถทรัพย์เจริญวงศ์พร้อมด้วยครอบครัวขอถวายเครื่องสังเวยและสิ่งต่างๆแด่องค์พระหลักเมืองขอองค์พระหลักเมืองจงรับเครื่องสังเวยและสิ่งต่างๆของข้าพเจ้าและครอบครัวขอบารมีขององค์พระหลักเมืองและเทพเทพารักษ์ที่สถิตอยู่ณที่นี้จงบันดาลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวทำการสิ่งใดๆได้สำเร็จสมดังตามที่สมความปรารถนา ทุกประการ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวบริวารตลอดจนญาติสนิทมิตรสหายจงแคล้วคลาดจากภัยพิบัติทั้งปวงปราศจากโรคยาธิและจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทอญสาธุสาธุสาธุ โอเค อันนี้นาฏก็ได้ไหว้ไปแล้วนะคะ ได้ไหว้แล้วก็ขอพรไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา ดอกไม้นะคะ ดอกไม้แล้วก็ ธูปเทียนนะคะ ไปวางตามจุดนะคะ ตามจุดที่ทาง เจ้าหน้าที่เขาให้ทำนะคะ อันนี้นาฏก็เดี๋ยวนาฏจะกลับกล้องนะคะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นจุดวางนะคะ เป็นจุดวาง นาฏก็จะเอาธูปวางนะคะ สาธุไปแล้วนะคะ อุ้ยลืม เอาทองออก ก็จะมีทองนะคะ มีทอง เราก็เอาทองออกมานะคะ ทอง เดี๋ยวน่าจะแปะทองนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะทองกันนะคะ แปะทองก่อนเนาะ นี่ค่ะ เราแปะทองแล้วนะคะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ นี่เราก็จะเอาดอกไม้นะคะ ดอกไม้ไปวางเนาะ นะคะ เราก็จะเอาดอกไม้มาวางค่ะ แล้วก็ดอกบัวนะคะ ดอกบัวเราก็เอามาใส่ ในอ่างนะคะ ในอ่างก็จะมีที่วางดอกบัวเนาะ เราก็เอาดอกบัวไปใส่ เสร็จแล้วเหลือนี่นะคะ เราก็จะเอาผ้าค่ะ ห่มผ้าค่ะ นี่นะคะ น่าจะห่มผ้านะคะ น่าขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะห่มผ้ากันนะคะ ไม่ถนัด น่าถือด้วยเนาะ ไม่กล้าวางเดี๋ยวกลัวร่วง โอเค เดี๋ยวเรามาห่มผ้าด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นผ้าโอ้ย นี่ค่ะผ้าที่เราจะห่ม องค์พระหลักเมืองนะคะ องค์พระหลักเมืองจำลองค่ะ เขาเรียกว่าผ้าสามสี เพื่อนๆอย่าเพิ่งแบบเวียนหัวนะคะ <laughs> น่าก็จะถือกล้อง <laughs> เดี๋ยวหน้าขอวางถาดก่อนค่ะ เอาถาดไปวางก่อน โอเค ทีนี้เราก็จะ เห็นหรือเปล่าเนาะ เห็นนะคะทุกท่าน เดี๋ยวหน้าเขาปรับกล้องก่อน โอเค ได้เท่านี้เนาะ โอเค นี่นะคะ เราจะมาห่มผ้ากันค่ะ สาธุสาธุสาธุ โอเค ทีนี้เราก็จะ เดี๋ยวนาดกลับกล้องนะคะ อุ๊ย นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นองค์ เดี๋ยวเราจะไปชมนะคะ องค์พระหลักเมืองนะคะ ที่อยู่ด้านใน เดี๋ยวน้ำมันเราค่อยไปเอาไปใส่ข้างในนะคะ ไปกราบขอพรนะคะ ขอพรองค์พระหลักเมือง อันนี้คือองค์พระหลักเมืองนะคะ องค์พระหลักเมืองจริง ก็จะมีสององค์นะคะ โอเค คลิปนี้น่าขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ